So what can I do?
โรคต้อหิน เป็นโรคที่เกิดจากความดันในลูกตาสูง
What can I say?
จนไปกด และทำลาย
I can't stop thinking about the days before you left
เส้นประสาทตา ทำให้ตามัว ลงและอาจจะถึงขั้นตาบอดได้ ส่วน มากผู้ที่เป็นต้อหินจะไปพบแพทย์
Every day
ตอนที่มีอาการเฉียบพลัน อย่างเช่น ปวดตา ตาแดง หรือตามัวลงทันที บางคนมีอาการเรื้อรัง ก็คือตาจะค่อยๆมัวลง โดยที่ไม่มีอาการตาแดงนำมาก่อน ดังนั้นผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคทางตา หรือผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ควรไปตรวจความดันตาปีละหนึ่งครั้ง เพื่อหาต้อหินตั้งแต่เนิ่นๆ หากได้รับการรักษาทันก็จะช่วยป้องกันการตาบอดได้ ในส่วนการรักษาของผู้ที่เป็นต้อหินทำได้โดยวิธีการผ่าตัด หรือคุณหมอจะยิงเลเซอร์เข้าไปที่รูม่านตาเพื่อลดความดันในตา ฝากกดถูกใจ ฝากแชร์ออกไปเพื่อเป็นความรู้สำหรับผู้ที่เฝ้าระวังโรคต้อหินนะคะ